ค่อยๆลงลูก โอ้ยขาดแล้วแถวขาดแล้วแถวขาดแถวขาดแล้วค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวลง
แล้วก็รายงานยอดปหนึ่งปหนึ่งมีมาหกคนครบค่ะครบค่ะ
เด็กมาแปดคนมาครบค่ะ
อ่ะขอแจ้งสถานการณ์เบื้องต้นเบื้องต้นนักเรียนครบทุกคนนะคะ มีใครติดค้างอยู่ไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีใช่ไหมครบใช่ไหม มีใครได้รับบาดเจ็บไหม ไม่มีค่ะ
ก็ ในในส่วนการอพยพนะครับก็ของเราจะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับหลังจากเหตุต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของทีมดับเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม ของเทศบาลเราหรือว่าเป็นทีมของหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของของทีม ปฏิบัติการต่อไปนะครับส่วน น้องๆที่อยู่ตรงนี้นะครับน้องๆที่อยู่ตรงนี้ เราต้องพยายามอยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับอย่าให้เด็กไปไหน นะครับจนกว่าเหตุการณ์จะจบหรือว่าถ้าพ่อแม่มารับไปนะครับเราต้อง
ที่สวรรค์
คุณครูแต่ละห้อง หรือคนที่เป็นคนควบคุมแต่ละห้องนะครับต้องจดไว้ว่าอย่าง น้องคนนี้กลับบ้านพ่อแม่มารับไปเวลาไหนจดไว้นะครับเผื่อว่า จังหวะที่เราต้องมายึดยอดกันใหม่เราจะได้รู้ว่าเด็กคนนี้โอเคกลับบ้านแล้วคนนี้กลับบ้านแล้วเพราะว่าเด็กนะครับค่อนข้างจะพูดกันยากนะครับเผื่อเขาอาจจะเดินไปตรงนี้ไปตรงนี้อาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บ ใกล้ที่สุด ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก เขามีโอกาสที่จะเดินเข้าไปเพราะอยากรู้อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อ คุณ